เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะนะครับ ผมยังอยู่กับปี Back to Back นะครับ จนกว่าจะมีปีใหม่ออกมานะครับ Eusebio ครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับที่จะดูการรีวิวนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ กับสปอนเซอร์ของเรานะ สามแปดแปด eSport ครับ ครบทุกข่าวสารวงการ eSport ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์ครับ ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ สามแปดแปด eSport นั่นเองครับ เอาละครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับ Eusebio กันดีกว่าครับ Eusebio เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ตั้งแต่ปีแรกๆแล้วนะครับ นี่ฮะ Eusebio ครับ เก่งมากๆ ตั้งแต่ปีฮอตเป็นต้นมาคือเก่งหมดเลย ใช้ได้จนถึงปัจจุบันได้ซ้ำนะครับ เนี่ยยังให้ดู stat ปีฮอตครับ ยังถือว่ายอดเยี่ยมอยู่เลยนะ ดูฮะ โอ้โห โคตรเก่ง เนี่ย สี่หมื่น เอ็ม ฮะ แพงกว่าไอคอนบวกสองนิดเดียวอะแต่ผมว่าเก่งกว่าหรือเก่งพอๆกันด้วยซ้ำมั้งเนี่ย <laughs> ดู โอ้โห โคตรเทพ ผมบอกเลยว่าใครมีปีฮอตเนี่ย ผมว่าคุ้มนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ back to back ครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาหลังจากปีกัปตันนะครับ ผมมานั่งสังเกตดูละ ก็ back to back เนี่ยจะเป็นปีที่อัพอัปเกรดขึ้นมาจากปีกัปตันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพวก skill leadership นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ย บางตัวเนี่ยก็จะเอ่อ skill move หายไป ซึ่ง Eusebio เนี่ย skill move เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สี่ ดาวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่หายไปมีอย่างเดียวครับ นั่นก็คือ skill leadership นะฮะ ซึ่งไม่ได้มีผลในการเล่นอะไรเลยนะครับ แล้วก็สองเนี่ยราคาเนี่ยที่ปี back to back จะดีดขึ้นมากว่านิดนึง ซึ่งเอาจริงๆมันอาจจะเป็นตัวเลขที่ดูห่างนะ แต่ว่า เจ็ดร้อย เอ็ม สำหรับผมอะณปัจจุบันมันไม่ได้เยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมมองว่าคุ้มค่าที่จะอัปเดตขึ้นมานะครับผม เอาล่ะ มาดูเทียบกันดีกว่าครับสำหรับ สอง ปีนี้นะ stat เนี่ย ใช้คำว่าใกล้ๆกันเลยครับ แต่ว่า เอฟ พี เนี่ยปี back to back เยอะกว่านะครับ ส่วนสูงน้ำหนักนะครับ รูปร่างเท้าที่ถนัดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ stat เพิ่มขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ส่งสั้นเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ สิ่งที่หายไปก็เล็กๆน้อยๆครับ เพียงแต่ว่าฝั่งเนี้ยให้ความรู้สึกที่มันคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนมากกว่านะครับ ดูฮะ stat ที่เพิ่มขึ้นมา ส่วน skill เนี่ยเหมือนกันเป๊ะฮะ เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ ต่างกันแค่ไม่มี leadership ที่เป็น hidden skill นะครับ แล้วก็ไม่มี flair นะครับ แล้วก็จะได้ skill อย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ เอ๊ะ ฝั่งนี้มี flair ฝั่งนี้มี outside foot shot ผมมองว่าฝั่งนี้ดูดีกว่าด้วยซ้ำในเรื่องของการยิงประตูนะ outside foot shot เนี่ย มันทำให้ยิงประตูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูแผนกันดีกว่าครับสำหรับ Eusebio นะครับ Eusebio แล้วเนี่ยผมเล่นในตำแหน่งได้หลายตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยผมจะจับเล่น เอส ที นะครับ เพราะว่าเอามาใช้ในเกมสวนกลับนะครับ เพราะว่าปีกซ้ายปีกขวาผมเนี่ยมีความเก่งกาจอยู่ละในเรื่องความเร็วนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เล่นทีม All Star นะครับ แล้วก็มีกองหน้าที่แบบเทพๆอยู่แล้วอย่าง อาร์ ไนน์ ปีเก่งๆ ตีบวกเยอะๆอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าเอา อาร์ ไนน์ ดีกว่า แล้วเอา Eusebio เนี่ยมาเล่นปีก เพราะว่า Eusebio ในฐานะสองเท้าเปิดบอลก็แม่นนะครับ ความเร็วเนี่ยก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ น่าจะเหมาะกับการทะลุทะลวงปีกมากกว่า คือถ้าถามผมมา Eusebio เล่นปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยดีหมด ลองมาเป็นหน้าเป้านะครับ ลองมาเป็นหน้าต่ำ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Eusebio นะครับ เอ่อ แล้วก็แท็กติกทีมนะครับ กด pause แล้วก็กด ปรับตามได้เลยถ้าสนใจนะครับ แท็กติกนักเตะครับ ข้ามมาเลย ก็เป็น เอ อาร์ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย เอ อาร์ หนึ่ง กับ เอส อาร์ หนึ่ง ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ อยากให้โฟกัสตรงนี้เนี่ยตรงนี้ผมว่ามีมีความสำคัญนิดๆเลยแหละ เพราะว่าแต่ละนักเตะแต่ละคนอ่ะเขามีเขามีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งบางคนขึ้นสาม บางคนลงสอง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราพอเรามาปรับตรงนี้มันเป็นการปรับส่วนบุคคลนะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการปรับในรูปของ format ทีม นะครับ ซึ่งแล้วแต่คนถนัดด้วยนะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้เฉยๆนะ มาครับ ไม่ได้มีประวัติอะไรต้องพูดกันมากอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า Eusebio นะครับต้องเรียกว่าคุณปู่ละนะครับ ซึ่งแกไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าคุณปู่ Eusebio นะครับ ตัดเกรดกันดีกว่าก่อนจะเข้าไปดูไฮไลท์นะครับ Eusebio เนี่ยความเร็วเนี่ยยังถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ในปีนี้เนี่ย เอาไป ห้า ดาวครับสำหรับความเร็วนะครับ การจบสกอร์ครับ โอ้โห ก็มันก็ยังคมอ่ะ มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะฮะ ก็ต้อง ห้า ดาวครับสำหรับการจบสกอร์นะครับ ยิงได้ทั้งสองเท้า ยิงลูกปั่นดีมากๆด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งครับ เอาไป สาม ดาวครับ เอ่อ คือไอคอนนะมันแข็งโป๊กเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่า ไอความแข็งระดับเนี้ยต้องอย่าลืมนะว่ากว่าจะจับเขาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามดาวสำหรับความแข็งในระดับเนี้ยถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผม ต่อมา เอ ไอ ครับ เอาไป สี่ ดาวครับ เล่นปีกได้ยอดเยี่ยมมาก เล่นหน้าเป้าก็ดีนะครับ เปิดบอลก็ใช้ได้ อาจจะไม่ได้เปิดบอลเทพอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ความคุ้มค่าไป สี่ ดาวครับ ก็ราคาเนี่ยอาจจะสูงกว่าปีกัปตันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณมีงบอยากจะมี Eusebio หลายๆตัวมามาผลัดกันใช้เนี่ย ผมว่าปีนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่าแล้วกัน นะครับผมลองลองจากปีไอคอนเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะ ขอแวะมาดูนิดนึงได้ไหม ขอแวะมาดู Eusebio ไอคอนนิดนึง เอาล่ะ เนี่ย stat มันก็โอ้โหใกล้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ได้เปรียบตรงที่มี Technical Dribbler ด้วย นั่นแหละ แล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยผมให้ที่สี่ดาวเนาะว่าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย Eusebio ก็ยังเป็น Eusebio ที่ใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็บังคับง่ายมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม คือเน้นไปเรื่องประสิทธิภาพอย่างเดียวอะถ้าเกิดคนที่เล่น Eusebio นะครับใช้งานได้ดีจริงๆ เป็นไอคอนตัวแรกๆที่นักแข่งนะครับ รวมไปถึงเรียกได้ว่าบรรดาสุลต่านในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยตีบวกห้าเป็นตัวแรกๆเลย เพราะว่าใช้งานกันได้อย่างยาวนานมากๆ จนถึงเกมปิดได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้า Eusebio ครับในปีนี้กันครับผมเอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์นะครับของ Eusebio ครับนี่คือตัวอย่างที่ดีเลยนะของการเล่นเกมสวนกลับนะครับเห็นไหมจ่ายบอลกันน้อยจังหวะแล้วก็ถึงหน้ากรอบเขตโทษนะครับเนี่ยเป็นสไตล์การเล่นที่ Eusebio เหมาะมากๆนะครับคือด้วยความที่ว่าจะเล่น set play อ่ะคือ Eusebio จะต้องเล่นเป็นตัวแบบจ่ายเข้าอ่ะนึกออกไหมจะเป็นตัวรอจบอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเล่นเกมสวนกลับอะครับ Eusebio สามารถเล่นได้ทั้งตัวจ่ายและก็ตัวจบนะครับซึ่งจะเหมาะกับสไตล์ของเขามากๆนะครับนี่เห็นไหมตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปคาดหวังความแข็งแกร่งจากนักเตะที่สูงระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับคือก็เบียดประทะได้แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบยอดเยี่ยมขนาดนั้นส่วนใหญ่จะอาศัยความคล่องตัวในการล็อกหลบมากกว่านะครับเรื่องของความเร็วเนี่ยไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยครับสำหรับ Eusebio เนี่ยในช็อตประมาณนี้เห็นไหมคือเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วครับไม่ได้เรื่องของความแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามอย่าเอาเขาเข้าไปปะทะนะครับการจบสกอร์เนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมทั้งสองเท้าอยู่แล้วนะครับแทบไม่ต้องกังวลอะไรเลยทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับระดับดีมากพอๆกัน Eusebio โหม่งดีด้วยนะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับโหม่งตาข่ายนะจะหลุดเอาเหมือนกันนะครับเห็นไหมเจอกองหลังตัวใหญ่เดี๋ยวบางทีต้องเล่นสเต็ปใส่เขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามดูแล้วกันว่าตัวเองเหมาะกับสไตล์แบบนี้หรือเปล่านะครับว่า Eusebio เนี่ยเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่านี่เห็นไหมหาจังหวะดึงสเต็ปดีมากกองหลังตัวใหญ่ช้าๆเนี่ยตามเขาไม่ทันนะครับแล้วดูยิงฮะโอ้เฉียบขาดจริงนะครับสำหรับ Eusebio เออมาว่ากันในเรื่องของการเปิดบอลสักนิดละกัน Eusebio เนี่ยในคลิปไฮไลท์เนี่ยจะเล่นเป็นตัวจบซะมากกว่านะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ mention เลยก็คือเรื่องการเปิดบอลนะครับเปิดบอล Eusebio ทำได้ดีนะถือว่าใช้ได้เลยแหละครับสำหรับนักเตะที่ถนัดทั้งสองเท้าแบบนี้เพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มความง่ายในการใช้งานไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าจะจับไปเล่นปีกซ้ายก็ได้จะจับไปเล่นปีกขวาก็ได้ครับเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายคนเหมือนกันนะ Eusebio ที่ต้องมีติดทีมไว้ครับปีนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นครับที่ถ้ามีติดทีมไว้ก็จะทำให้ทีมของคุณเนี่ยมีความสามารถในการเข้าทำที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอรีวิวหน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ